ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Young Journey นะคะ กับพวกเรา 3 คนเช่นเคยนะคะ ก็ พวกเรา 3 คนวันนี้ฝนก้อยเอิร์ธนะคะ ก็จะมาคุยถึงเรื่องหัวข้อ อะไรคะเอิร์ธวันนี้ที่เราจะคุยกัน
อืม
คนทำคน plan content เป็นเอิร์ธค่ะ
เป็น
เอาเอิร์ธมาวันนี้คุยเรื่องอะไร
อ๋อ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับก็คือว่าเมื่อคนรู้ว่าเราเคยทำงาน Google หรือทำงาน Google เนี่ยคนชอบถามว่าเข้า Google ได้ยังไงนะครับยากไหม
ค่ะ
แล้วต้องโปรไฟล์แบบไหนนะครับมีแบบว่า ญาติพี่ป้าน้าอารุ่นพี่รุ่นน้องอยากให้ลูกๆหลานๆมาเข้าก็มาถามกันเยอะเลยวันนี้เราก็เลยอยากมาแชร์กันนิดนึงว่า พวกเราสามคนเนี่ยโปรไฟล์มาแบบไหนกันบ้างแล้วคนไทยคนอื่นๆที่เราเห็นใน Google ทั้งที่เมืองไทยสิงคโปร์อเมริกายุโรปนะครับ มาจากสายไหนบ้างโปรไฟล์แบบไหนถึงจะเข้า Google ได้ อืมทีนี้ถามฝนดีกว่าเป็น recruiter เคย
โอเค
คัดเรซูเม่เคยจ้างคน
โอเค
Google เนี่ยรับแบบไหนบ้าง
คือเรามองว่าจริงๆแล้ว Google อ่ะมองการรวมกันของหลายอย่างเนาะคือปีหนึ่งอ่ะมีเรซูเม่เข้ามาในระบบ Google อ่ะแบบเป็นล้านล้านใบ คือแบบจำนวนแบบเยอะมากของคนที่สมัครเข้ามาผ่านเว็บไซต์ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเรซูเม่ที่ผ่านแบบเข้ามาจนถึงสัมภาษณ์หรือแม้แต่phone screen อ่ะมันมีน้อยมาก คือแบบเรซูเม่ส่วนใหญ่อ่ะแบบเหมือนไม่ตรงหรือว่าก็ไม่ เราว่าไม่ผ่านเกณฑ์ดีกว่าอย่างนี้คร่าวๆ ซึ่งถามว่าเกณฑ์เนี่ยดูอะไรบ้างเนาะ เราต้องบอกก่อนว่าก่อนอื่นอย่างแรกเลยเนี่ยในการจ้างงานของ recruiter เนี่ยเราก็จะใช้ job ที่เราจ้างเป็นตัวตั้ง ถูกไหมว่าสายงานนั้นเกี่ยวกับอะไร และ 2 ก็คือ job เสร็จแล้วเราจะมาดูว่า 2 ส่วนนะคะ ก็คือ skill แล้วก็ experience ที่เกี่ยวข้องคืออะไรนะคะ เขามีหรือเปล่า ซึ่ง skill ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึง skill ในแง่ของ เรียกว่าทักษะทักษะความชำนาญ เช่น เธอทำ Data หรือทำข้อมูลเป็นไหม เธอเซลเป็นไหม เธออะไรเป็นไหม หรือว่าเธอเคย manage ด้าน เกี่ยวกับ finance ลูกค้าด้าน finance มาก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ย คือ เราว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับ skill ที่เหมือนคุณมีทำความสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวนะ เราขอแบบ clarify นิดนึง ไอ้ที่เคยทำอันนี้มาก่อนหรือเปล่าจะเป็น experience ละ skill คือความชำนาญคือทักษะว่ามีไหมเนาะ แล้วก็อันที่2ก็คือ experience ว่าเกี่ยวข้องไหม ซึ่งลูกค้าที่เราเล่าให้ฟังในเคสหลังว่า เฮ้ย คุณเคยทำงานกับลูกค้า segment นี้มาไหม เคยทำงานสายนี้มาไหม หรืออะไรต่างๆอ่ะ ก็จะเป็น experience หรือว่าประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องละ แต่ไม่ได้หมายความว่าบางครั้งอะค่ะ เราจะหาคนที่ ต้องมีประสบการณ์ตรงเป๊ะๆเสมอไป เพราะอย่างสมมติตัวอย่างเช่นมองไปในตลาดอ่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เคยขาย ad solution หรือว่าสิ่งที่ Google ขายก็คือโฆษณามาก่อน หรือว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เคยทำ product สิ่งนี้มาก่อน ถูกไหมดังนั้นสิ่งที่เราสามารถจะมองหาแทนด้วยก็คือในแง่ของ transferable skill ว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องมานะ แต่เราอ่านแล้วอ่ะคุณน่าจะมีทักษะความชำนาญทางด้านนี้นะคะ ก็คือ
อืม
ไปต่อได้เลย ในแง่ของปริญญาหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าถามว่ามีผลไหม เราก็ต้องตอบว่า มีผลช่วยในระดับหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าคุณไม่ได้จบโหสถาบันยิ่งใหญ่หรืออะไร แต่ว่าคุณมีประสบการณ์หรือทักษะที่เกี่ยวข้อง ก็มีสิทธิ์อยู่ดีเช่นเดียวกันนะคะ เราว่าสถาบันน่ะจะ play a big role ก็คือมีบทบาทสำคัญมาก ๆสำหรับ job ที่เป็น 1 คือ job สำหรับเด็กจบใหม่ เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์มาเฉือนกันเนาะดังนั้นเราจะวัด
อืม
quality ของเด็กหรือว่า talent young talent เนี่ยได้ก็คือจากการที่ดูมหาลัย ดังนั้นอย่างหลังบ้าน Google เวลาที่เราทำงานอ่ะจะมีเป็น tier มาแล้วว่าแบบเป็น elite tier university หมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบบว่า โอ้โห ต้องเป็นคนร่ำรวยที่เข้าไป แต่เขาเหมือนจัด tier ว่าอันนี้คือเป็น terms ว่าเป็น tier ว่าเฮ้ยเป็นมหาวิทยาลัย top ของประเทศ แล้วก็มี tier นู่น tier นี่ลงมา เขาก็จะดูแหละว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถามว่าเด็กๆที่อาจจะอุ้ยพี่ขาหนูไม่ได้อยู่มหาวิทยาลัยที่เป็น top ประเทศยังจะมีโอกาสอยู่ไหม พี่ก็จะบอกว่ามีโอกาสค่ะ ก็น้องสามารถจะไปเติมด้านอื่นได้จากการทำกิจกรรม หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันมาเติมโปรไฟล์ให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจนะคะ
อืม
กับอีกเคสหนึ่งที่เจอก็คือในแง่ของ MBA ซึ่ง MBA แบบเป็นมันจะมีบางทีจะมี MBA โปรแกรมหรืออะไรต่างๆ ที่เรารับคนที่เพิ่งจบปโท หรือว่าจบ MBA มาใหม่ๆ ด้านบริหารธุรกิจ ซึ่งพอมาเป็น MBA เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณมีปริญญาจาก Top Tier University เนี่ย ก็จะช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันก็เหมือนการันตีมาในขณะหนึ่งแล้ว แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ แม้ว่าคุณจะมีปริญญามาจากมหาวิทยาลัยเลิศหรูแค่ไหน สุดท้ายเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเหมือนกันที่คนที่ไม่ได้มีปริญญาเลิศหรูแต่มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะปาดหน้าตัดเค้กคุณไปกินใน role นั้น ซึ่งเราว่า
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเรซูเม่เนี่ยหรือว่าโปรไฟล์หรือประวัติของเราอะมันมีหน้าที่พามาเราถึงแค่ให้ interview แต่ว่าที่เหลือ
อืม
มันจะมาเฉือนกันที่phone screen แล้วก็ interview แล้วค่ะ ประมาณนี้ในการรีวิวเรซูเม่
อืมอ๋อมีประโยชน์มากเลยเนาะก็คือสรุปนิดนึงก็คือว่า
อืม
อยากเข้า Google เข้าได้ยังไงก็คือว่ามีเข้าได้หลายทางนะครับแล้วแต่สายที่คุณเข้ามาเพราะว่า Google เนี่ยมีหลายฟังก์ชันมากทั้ง
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
Engineer Business Technical ไม่ Technical
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า skill สำคัญที่สุดเนาะอย่างที่ฝนบอกหนึ่งสองก็คือ
อืม
experience ประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่าประสบการณ์ไม่ตรงเนี่ยเราก็ดูว่าโอเค
อืม
transferable skills
อืม
ที่ปรับใช้จากงานที่เดิมมีอะไรบ้าง
อืม
นะครับส่วนสี่ก็คือการศึกษาก็สำคัญแต่ว่าสำคัญน้อยกว่า
อืม
skill และ experience เนาะยกเว้นว่าถ้าเราจบใหม่แต่
ใช่
อืม
ถ้าเกิดการศึกษา
ต้อง
pedigree ดีก็ช่วยแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น
อืม
top จริงๆก็ไม่ได้หมายความไม่มีโอกาสเราก็ไปเติมเต็มจากกิจกรรมหรือว่าการฝึกงานอะไรอื่นๆได้เนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้องสรุปได้ดีมากค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งเรามองว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือดีกรีอ่ะจะบอกว่าหลายประเทศอะก็ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างสมมติว่าอย่างมีเพื่อนเราทำแบบ จ้างให้ประเทศอินเดียอย่างเงี้ยก็คือคนประมาณแบบ 50% ก็คือมี PhD ไว้คือมีด็อกเตอร์แล้วแบบเพื่อนเราก็แบบ come on แบบ I จะเทียบยังไงได้แล้วฝนทุกคนมีด็อกเตอร์กันหมดเลยก็จะต้องดูหลายส่วนกันไปก็คือเป็นประมาณ 3ข้อที่เอิร์ธบอกซึ่งจริงๆแล้วในการอ่านเรซูเม่สำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยมันจะมี
อืม
detail อย่างอื่นอีกที่ recruiter ต้องดูเพิ่มเติมกว่าจะเลือกคนคนนึงเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวเราว่าค่อยเก็บไว้ตอนหน้าๆดีกว่าเดี๋ยวอาจจะยาวเกินไปสำหรับวันนี้แต่ว่าวันนี้เอาเป็นพื้นฐานก่อนละกัน
อืม
อืมใช่แล้วก็คิดว่าไอ้เรื่องของการช่วยเหลือเนาะเหมือนพวกเราเป็นเหมือนคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเนาะ
อืม อืม
ถ้าใครที่มีความฝันอยากจะเข้ามาทำงานที่ Google เนาะก็ว่า
<giggles> ค่ะ
ถ้าพวกเรามีส่วนที่จะช่วยให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาได้เนี่ยก็ยินดีมากๆก็สามารถจะแบบแชตเข้ามาคุยกันหรือว่า
อืม อืม
DM มา
อืม
หรือคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะพยายาม
อืม
ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเต็มที่เท่าที่ช่วยได้เลย
อืมได้เลยค่ะ
ได้
ก็วันนี้ เดี๋ยวจริงๆแล้วเอิร์ธมีคำถามอะไรอย่างอื่นอยากถามต่อไหมหรือว่าเอิร์ธจั่วหัวไว้ก่อนแล้วเราว่าไว้ไปคลิปหน้าดีกว่าแบบว่าจะได้
อ๋อ อ่าได้ครับ
ทุกคนจะได้รู้ว่าเอ้ยต่อไปจะมีอะไรตามมา
ก็คือว่า ได้ก็คือว่าต่อจากนี้ก็คือว่า หาโอกาสยังไงนะครับแล้วก็แบบทำให้
อืม
resume screen เข้ามายังไงให้ตรงเนี่ยคำถามต่อไปก็คือเอาแล้วถ้าเกิดจะสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
<giggles>
Google Criteria มีอะไรบ้างให้คะแนนยังไง
หรือว่าเกณฑ์ในการหาคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคราวหน้าแล้วกันว่า criteria ในการให้คะแนนเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆแล้วแต่ละข้อเนี่ยหมายความว่ายังไง
อืม
นะครับ
ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยคิดว่า insight แน่นอนสำหรับหลายๆคนเพราะว่า ก็ เดี๋ยวจะมาบอกเองเลยจากแบบฝั่งของ HR หรืออะไรที่จ้างงานนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยพวกเรา3คนก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตถ้ามีวิดีโอใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งริงๆนะคะในหน้าช่องของเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวติดตามกับพวกเราใหม่ ครั้งหน้าในช่องยังเจอนี่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ